เรื่องนี้คุณผู้ฟังจากทางบ้านของเราส่งเข้ามาเล่าให้ฟังครับ เป็นประสบการณ์ที่เขาไม่อาจหาคำอธิบายได้ ช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา เขาใช้ชีวิตปกติ ทำงาน กลับบ้าน แต่ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน จะอยู่กับใคร หรือจะอยู่คนเดียว ก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนติดตามเขาอยู่เสมอ บางครั้งแค่เงาแวบๆจากหางตา บางครั้งเหมือนลมหายใจของใครอยู่ใกล้แค่คอ และบางคืนเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนั้นเลย เชิญรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ ผมได้รับเรื่องนี้มาจากคุณเอก ชายหนุ่มวัย สามสิบ ต้นๆ ทำงานสายวิเคราะห์ข้อมูลในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแถวอโศก เขาอาศัยอยู่คนเดียวในคอนโดกลางเมือง ไม่ใช่ห้องหรูหราอะไรนัก แต่ก็เพียงพอสำหรับคนโสดที่ใช้ชีวิตอยู่กับงานและความเงียบเป็นส่วนใหญ่ คุณเอกเล่าว่า เขาไม่ใช่คนเชื่อเรื่องลี้ลับ จนกระทั่งเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกอย่างเริ่มจากความรู้สึกบางอย่างครับ ตอนแรกมันแค่เลือนลางไม่ชัดเจน เหมือนจังหวะที่คุณกำลังนั่งทำงานเงียบๆ แล้วรู้สึกเหมือนมีสายตาใครสักคนมองอยู่จากข้างหลัง หันกลับไปก็ไม่เจออะไร แต่ในใจกลับไม่สงบเหมือนเดิมอีกเลย มันเริ่มบ่อยขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับรถกลับบ้านตอนดึก คุณเอกเลิกงานไม่ตรงเวลา บางวันมีประชุม บางวันติดงาน บางวันก็แค่ไม่อยากรีบกลับ เขาขับรถอยู่คนเดียวเกือบทุกคืน บนเส้นทางเดิมๆ ผ่านทางเปลี่ยว ข้ามสะพานลอย ผ่านทางด่วน ขับผ่านซอยเล็กซอยน้อย ที่ไม่มีแม้แต่แสงไฟถนน และในบางคืน เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่เบาะหลัง เขาเคยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดกล้องหลัง แต่ก็ไม่มีอะไร เขาเคยหยุดรถ เปิดไฟในรถให้สว่าง ก็ไม่มีอะไรอีก แต่ความรู้สึกนั้นยังอยู่ และมันแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เขาเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างจริงจัง คืนหนึ่ง ขณะขับผ่านถนนเปลี่ยวแถวคลองเตย เขาเห็นเงาบางอย่างสะท้อนในกระจกมองข้าง เหมือนใครบางคนกำลังก้มหน้าอยู่ตรงเบาะหลัง พอหันขวับกลับไปดูมันไม่มีอะไร แต่หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงมันในหูตัวเอง คุณเอกบอกว่า เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ไม่เคยกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เห็นผ่านหางตานั้นไม่มีจริง ๆ หรือเปล่า หลังจากนั้นเขาพยายามไม่สนใจ แต่กลับกลายเป็นว่ามันตามเขากลับมาถึงห้อง คืนนั้นเขาเข้าห้องมาเหมือนทุกวัน วางกุญแจไว้ตรงชั้นวาง เปิดแอร์ เปิดโน้ตบุ๊ก แล้วก็หย่อนตัวลงบนเก้าอี้ตัวเดิม เขานั่งตอบอีเมลงานจนดึก ทุกอย่างเงียบ เงียบจนเขาได้ยินเสียงบางอย่าง แล้วมันเบามากครับ คล้ายเสียงคนเดิน แต่มาจากห้องครัวด้านหลัง ที่เขาไม่ได้เปิดไฟไว้ เสียงมันดังแค่สองสามก้าวแล้วก็เงียบไป เขาไม่แน่ใจว่าหูแว่วหรือเปล่า แต่ขนลุกตั้งขึ้นทั้งแขนทันที เขาเดินไปเปิดไฟห้องครัว ไม่มีใคร ไม่มีอะไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผิดปกติ ผ้าเช็ดจานที่เคยพับวางไว้ข้างซิงค์กลับตกอยู่บนพื้น เขาจำได้แม่นว่าไม่ได้แตะต้องมันเลยทั้งวัน แล้วมันลงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เขาเริ่มเก็บทุกสิ่งที่ผิดปกติในแต่ละวันไว้ในใจ บางวันของในห้องย้ายตำแหน่งไปเล็กน้อย บางคืนเขาได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบาอยู่หลังต้นคอ เสียงที่ไม่มีใครควรได้ยินในห้องที่อยู่คนเดียวและล็อกประตูไว้แล้ว ผมถามคุณเอกว่า เขาเคยคิดไหมว่าเป็นแค่ความเครียด หรือร่างกายเหนื่อยล้าจากงานมากเกินไป เขาตอบว่า คิดสิครับ ผมก็พยายามหาเหตุผลทุกทางแล้ว แต่มันมีบางอย่างที่ไม่ใช่ความเครียดแน่นอน แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเริ่มเชื่อว่า เขากำลังอยู่ร่วมกับอะไรบางอย่างจริง ๆ
คุณเอกเล่าว่า เหตุการณ์ที่ทำให้เขาเริ่มเชื่ออย่างจริงจัง ว่าเขากำลังถูกบางอย่างติดตาม เกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งเดือนหลังจากความผิดปกติเริ่มต้น คืนนั้นเขากลับถึงห้องเกือบห้าทุ่ม ฝนเพิ่งหยุดตก ฟ้าครึ้ม อากาศชื้น เขาจำได้ว่าเหนื่อยมากจนแทบจะทรุดตัวนอนทั้งชุดทำงาน แต่ก่อนจะได้ล้มตัวลงนอน เขาหันไปมองที่โต๊ะข้างเตียง แล้วก็ชะงัก แก้วน้ำที่เขาจำได้แม่นว่าล้างแล้วคว่ำไว้ที่สิงครัว ตอนนี้วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง และมีน้ำอยู่เกือบครึ่งแก้ว เขายืนอยู่นิ่งๆ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงแอร์ที่ฮัมเบาๆ เขามั่นใจว่าไม่มีใครอยู่กับเขา
ไม่มีใครเข้าห้องนี้ และเขาไม่ได้เทน้ำใส่แก้วนั้นแน่นอน เขาไม่แตะต้องแก้ว แค่หยิบผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋า แล้วค่อยๆ เอื้อมมือไปยกแก้วขึ้น ใต้แก้วมีหยดน้ำวงเล็กๆ ซึ่งหมายความว่ามันวางอยู่ตรงนี้สักพักแล้ว คุณเอกไม่ได้พูดอะไรตอนนั้น เขาแค่นั่งลงมองแก้วน้ำนั้น เงียบๆ แล้วคืนนั้นเขาก็นอนทั้งที่ไม่ได้ปิดไฟ หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกอย่างเริ่มหนักขึ้น เขาเริ่มฝัน ฝันซ้ำๆ ในฝันนั้นเขายืนอยู่ในห้องของตัวเอง แต่บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปหมด ทุกอย่างเงียบผิดปกติ ไฟในห้องเป็นสีเหลืองอมส้ม ทั้งที่ในความจริงใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ขาว แล้วเขาก็จะเห็นใครบางคนยืนอยู่มุมห้องเสมอ เป็นเงาคนมัวมัวเหมือนมีหมอกปกคลุม มองไม่เห็นหน้า ไม่เห็นตา แต่เขารู้สึกได้ถึงความไม่พอใจบางอย่างจากเงานั้น เขาจะสะดุ้งตื่นทุกครั้งในจังหวะที่เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ คุณเอกบอกว่าเขาไม่เคยกลัวการอยู่คนเดียวมาก่อน แต่ตอนนี้การกลับบ้านกลายเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากทำ มีอยู่คืนหนึ่ง เขานอนไม่หลับ นั่งเล่นโทรศัพท์เงียบๆ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างผ่านกระจกเงาตู้เสื้อผ้า มันไวมาก แวบเดียว เหมือนคนเดินผ่านหน้าห้องน้ำ ทั้งที่ประตูห้องน้ำเปิดโล่งอยู่ ไม่มีที่ให้ใครซ่อน ไม่มีอะไรให้บัง เขาค่อยๆวางโทรศัพท์ลง ลุกขึ้น เดินไปเปิดไฟห้องน้ำ ไม่มีอะไร แต่เขารู้สึกได้ว่า มีใครบางคนเคยอยู่ตรงนั้นเมื่อครู่ และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา เสียงแปลกๆในห้องก็เริ่มทุกคืน บางวันเสียงลากเก้าอี้ บางวันเสียงเคาะผนังเบาๆ เหมือนเคาะด้วยเล็บ บางคืนได้ยินเสียงถอนหายใจในห้องนอน เขาเคยพาเพื่อนมานอนเป็นเพื่อน แต่พอคืนนั้นเพื่อนเขากลับตื่นขึ้นมาตอนตีสาม แล้วพูดแค่ว่า มึงย้ายห้องเถอะ กูไม่อยู่เป็นเพื่อนแล้ว คุณเอกถามว่าเห็นอะไร เพื่อนไม่ยอมตอบ แต่เก็บของกลับทันทีตอนฟ้าเริ่มสาง นับจากวันนั้นเขาก็เริ่มปิดห้องทุกจุด เขาเอาผ้าม่านทึบมาปิดกระจกทุกบาน เขาเอาสติกเกอร์ทึบแสงไปแปะกระจกตู้เสื้อผ้า เขาเอาผ้ามาคลุมกระจกในห้องน้ำไว้หมด เขาทำทุกทางเพื่อไม่ให้เห็นสิ่งที่เขาไม่อยากเจอ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ต่อให้เขาไม่เห็นมันอีก แต่เขายังคงรู้สึกได้ว่ามันอยู่ อยู่ในห้อง อยู่ข้างหลัง อยู่ในพื้นที่เล็กๆ ที่ควรจะเป็นของเขาเพียงคนเดียว
คุณเอกเล่าว่า
เขาเริ่มอยู่กับมันให้ได้ หรืออย่างน้อยก็พยายามไม่รับรู้ ไม่ตอบสนอง แต่ความรู้สึกที่ว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ มันไม่เคยหายไป จนคืนหนึ่ง เขากลับมาถึงห้องดึกมาก ในวันนั้นฝนตกหนัก รถติดจนแทบขยับไม่ได้ เขาเหนื่อยล้าเต็มที่ แค่อยากอาบน้ำแล้วล้มตัวลงนอน ทันทีที่เปิดประตูห้อง สิ่งแรกที่เขาได้กลิ่นคือ กลิ่นเหม็นอับบางอย่าง กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นห้องอับชื้นธรรมดา แต่มันปนกลิ่นเหล็กขึ้นจมูก คล้ายสนิมหรือเลือดที่แห้งไปนานแล้ว เขาลากตัวเองเข้าไป เปลี่ยนเสื้อผ้า เปิดแอร์ เปิดไฟให้สว่างทั้งห้อง แล้วหย่อนตัวลงบนเตียง เวลานั้นเกือบตีหนึ่ง เขาหลับตาไปได้พักเดียว ก็รู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ที่ปลายเตียง ความรู้สึกนั้นไม่ใช่แค่ในหัว แต่เขารู้สึกถึงน้ำหนักที่กดลงบนฟูกเบาๆ เป็นน้ำหนักของคน ของใครสักคนที่ไม่มีเสียงตอนเดินเข้ามา เขาลืมตาช้าๆ ห้องมืด มีเพียงแสงไฟจากถนนลอดผ้าม่านเข้ามารำไร เขาไม่กล้าขยับ แค่จ้องไปที่ปลายเตียง เงียบๆ ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ในใจของเขารู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นจริงๆ เขาไม่กล้าหันหลังให้อีกต่อไป ไม่กล้าหลับตา และก็ไม่กล้าขยับตัว เขานอนตาเปิดอยู่อย่างนั้นจนฟ้าเริ่มสาง คืนนั้นเขาตัดสินใจ ผมจะย้ายห้องครับ เขาพูดแบบนั้นกับผมด้วยน้ำเสียงที่นิ่งมาก แต่ก่อนจะย้ายเขาตัดสินใจทำบางอย่าง เขาอยากรู้ให้แน่ชัดว่าสิ่งที่อยู่กับเขานั้นเป็นเพียงภาพหลอนจากความเครียด หรือเป็นอะไรบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ เขาซื้อกล้องอินฟราเรดมาติดไว้ในห้องนอน ตั้งค่าให้บันทึกทุกการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน แล้วเขาก็ปล่อยให้มันทำงาน คืนแรกไม่มีอะไร คืนที่สองไม่มีอะไร แต่คืนที่สามเมื่อเขาเปิดดูคลิปในช่วงเวลาตีสอง เขาเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวหน้ากล้อง ภาพมันเบลอมาก คล้ายเงามัวมัวเดินผ่านปลายเตียง แล้วหยุด หันหน้า และมองตรงมาที่กล้อง คุณเอกเล่าว่า ตอนที่เห็นตรงนั้น เขาไม่ได้รู้สึกตกใจ แต่รู้สึกเหมือนโดนจับได้ เขารีบลบคลิป เก็บกล้อง และไม่เคยเปิดมันดูอีกเลย ในสัปดาห์ต่อมา เขาย้ายออกจากห้องนั้น โดยไม่บอกใคร ไม่โพสต์ขาย ไม่ปล่อยเช่า เขาแค่ทิ้งทุกอย่างไว้ รวมถึงมัน แต่สิ่งที่เขาคิดว่าทิ้งไว้ มันกลับไม่จบตรงนั้น คืนแรกที่เขาย้ายเข้าไปอยู่คอนโดใหม่ ยังไม่ทันข้ามคืน เขาก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆ ที่ผนังข้างหัวเตียง เหมือนเสียงของคนใช้ปลายนิ้วเคาะช้าๆ แชะ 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 แล้วตามมาด้วยเสียงถอนหายใจ เบาๆ ชัดเจน และอยู่ข้างๆหูเขา เขาค่อยๆหันไป แน่นอนไม่มีใคร แต่เขารู้ว่ามันตามมา คุณเอกไม่ได้หนีอีก เขาอยู่กับมันต่อไป จนถึงวันนี้ ผมถามเขาว่า คุณกลัวไหม เขาตอบว่า กลัวครับ แต่ก็เริ่มชินแล้ว มันเหมือนคนที่เราไม่ได้ชวนมาอยู่ด้วย แต่เขายืนอยู่ตรงนี้ทุกวัน มองเราอยู่ตลอดเวลา และอาจจะยังไม่ไปไหน จนกว่าเขาจะรู้ว่า เรารู้ว่าเขาอยู่ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวบ้างหรือเปล่า บางที เสียงฝีเท้าที่ได้ยินตอนดึก เงาแวบๆในกระจก หรือของที่ถูกขยับไปจากเดิม อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้ หากคุณเองก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้น Dark Night รอฟังอยู่ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในค่ำคืนหน้า